เอาละครับจะพาผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวกันบ้างครับตอนนี้หลายจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเริ่มคึกคักนะครับหลังจากสภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นครับวันนี้ครับจะพาไปรู้จักทะเลหมอกครับที่ปลายด้ามขวานปลายสุดของประเทศไทยอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ผู้ชมครับนี่เป็นความสวยงามของปรากฏการณ์ทะเลหมอกนะครับบริเวณจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับซึ่งเป็นที่ประทับใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับจุดชมวิวทะเลหมอกเบตงหรือว่าทะเลหมอกไอเยเวงนั้นตั้งอยู่บนเทือกเขานะครับบริเวณบ้านกม32ตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงครับชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าเขาไมโครเวฟนะครับเพราะว่ามีเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่บนยอดเขานั่นเองจึงเรียกว่าอย่างนี้นะครับ นายอารีอยู่หนูชูสุขครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไอเยเวงบอกว่าจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปอำเภอเบตงมักจะไม่พลาดที่จะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเดินทางขึ้นไปชมทะเลหมอกและเป็นจุดที่อากาศดีที่สุดในอำเภอเบตงด้วยครับ ส่วนที่วนอุทยานภูชี้ฟ้าตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับตอนนี้อากาศที่หนาวเย็นนะครับทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะบนยอดภูชี้ฟ้านะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10-12 องศาเซลเซียสนะครับภูชี้ฟ้าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหม่นนะครับอยู่ติดชายแดนไทยลาวอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับมีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติด้วยลักษณะหน้าผาปลายยอดแหลมเป็นแนวยาวชี้ไปบนฟ้าจึงเป็นที่มาของภูชี้ฟ้าครับสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับตั้งแต่ 1,200 เมตรถึง 1,600 เมตรครับไปฟังเสียงประชาชนที่เดินทางไปเยือนภูชี้ฟ้าในช่วงนี้กันหน่อยครับ
มาจากนนทบุรีแต่ว่าจริงๆก็ทำงานอยู่ยะลาแล้วก็อากาศหนาวเห็นจะสิ้นปีแล้วก็เลยชวนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันขึ้นมาเที่ยว เชียงรายใต้สุดมาเหนือสุด ดีค่ะ กว่าจะเดินขึ้นมาได้แต่ขึ้นมาก็สวยแต่วันนี้หมอกเยอะไปหน่อยแต่ก็คุ้มแล้วที่ได้มา
บ้านเรามีสิ่งดีๆ ที่เราควรมาเที่ยว อันที่สองก็บรรยากาศถูกไหมคะบรรยากาศยังสวยอ่ะยังดู
ไทยครับสวนพฤกษศาสตร์ เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามของดอกดาวกระจายหลากสีนะครับในพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ครับดอกดาวกระจายจะบานไปจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับและเข้าชมได้ สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับที่สุโขทัยบางคนบอกว่าเป็นดอกดาวกระจายที่สวยคล้ายๆกับทุ่งที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับที่หนองหานกุมภวาปีนะครับอยู่ที่รู้จักกันในชื่อทะเลบัวแดงอยู่ที่ตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวา ชนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดต่างๆเดินทางไปชมความสวยงามของดอกบัวแดงที่เริ่มเย็นแล้วเช่นเดียวกันนะครับนายประสิทธิ์สุขโรมประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ของดอกบัวแดงมากขึ้นนะครับอากาศที่เริ่มเย็นลงก็ทำให้ดอก เป็นต้นไปครับดอกบัวนับแสนดอกจะบานพร้อมกันอย่างสวยงามเต็มพื้นน้ำกันเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับนี่เป็นความสวยงามนะครับของดวงอาทิตย์ตกนะครับที่บ้านตามุยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมหรือที่เรียกกันว่าปรากฏการณ์ตะวันอ้อมโขงครับซึ่งจะมองเห็นได้ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปีนะครับ โดยจะมองเห็นดวงอาทิตย์นะครับขึ้นในช่วงเช้าบริเวณสันเขาสตรีบ้านดอนกลุ่มเมืองปาแขวงแขวงจำปาสักประเทศลาวครับและตกบริเวณสันเขาสตรีบ้านสุระตำบลเดียวกันนะครับซึ่งตั้งอยู่ห่างกันประมาณ2 กิโลเมตรเมื่อนักท่องเที่ยวยืนอยู่บริเวณหาดวิจิตราบ้านตามุยเป็นช่วงโค้งของแม่น้ำโขงนะครับทำให้มีสันเขาบังจึงเห็นเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าตะวันอ้อมโขงอย่างสวยงามนี่แหละครับตะวันอ้อมโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ นั่นแหละครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายหลายคนนะครับตอนนี้เริ่มวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับโดยเฉพาะทางภาคเหนืออีสานนั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมไม่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาครับ